วันนี้นะคะเราจะมาตามหาที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ที่แรกที่มันผุดขึ้นในหัวพี่ซาร่านะคะก็คือเราต้องมาตามหาวัดไร่ขิงก่อนค่ะเพราะว่าวัดนี้นะคะเป็นวัดดังแล้วก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเรานะคะแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นนะคะพี่ตากล้อง แล้ววัดไร่ขิงมันอยู่ตรงไหน
ซ้ายมือ
ซ้าย อยู่ซ้ายมือนี่เหรอ
ได้
นี่ไงนี่ไงเออนี่ไงวัดไร่ขิง สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะซาร่าก็อยู่ตรงบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมซาร่ามีที่ดินสวยๆนะคะใกล้ๆละแวกนี้นะคะห่างกันไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะคะที่จะพาทุกๆคนไปดูกันนะคะวันนี้ซึ่งที่ที่ซาร่าจะพาไปดูวันนี้นะคะก็เนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะคะตั้งอยู่ตำบลไร่ขิงนะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ และที่แปลงนี้นะคะสามารถที่จะเข้าทางเพชรเกษมหนึ่งร้อยสามสิบได้นะคะหรือว่าจะเข้าทางซอยไร่ขิงยี่สิบหกก็ได้ค่ะไปกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่ซาร่าพาไปดูจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Ambassador and Smart Fashion นะคะร้านตัดสูทชื่อดังย่านสุขุมวิทสิบเก้ากรุงเทพนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะที่จะใช้บริการนะคะก็สามารถที่จะโทรนัด ล่วงหน้าหรือว่า walk in เข้ามาที่ร้านได้นะคะร้านตั้งอยู่สุขุมวิทซอยสิบเก้ากรุงเทพนะคะเข้าไปในซอยหลังเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะคะขวามือนะคะมีที่จอดรถหน้าร้านค่ะสามารถที่จะขับรถมาจอดหน้าร้านได้เลยนะคะหรือถ้าท่านไหนสะดวกมารถไฟฟ้านะคะสามารถที่จะมาลงสถานีอโศกได้เลยค่ะทางร้านนะคะมีบริการตัดสูททั้งในและก็นอกสถานที่นะคะสามารถที่จะนัดล่วงหน้าหรือว่า walk in เข้ามาได้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพาดูที่นะคะวันนี้ซาร่าก็อยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะคะตั้งอยู่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะเมื่อกี้เราก็มีเสียงเอาฤกษ์เอาชัยแล้วนะคะมีการจุดประทัดให้ด้วยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะหน้ากว้างยี่สิบเมตรนะคะลึกสามสิบเมตรเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะคะตั้งอยู่ในเขตชุมชน อยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ และที่สำคัญนะคะอยู่ติดคอนกรีตนะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีจุดเด่นที่สำคัญมากๆอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถเข้าออกได้หลายทางนะคะ สามารถที่จะเข้าทางเพชรเกษม หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้นะคะ หรือจะเข้าทางซอยวัดไร่ขิง ยี่สิบหก ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมก็ได้ค่ะ หรือจะเข้าทางซอยไร่ขิง ยี่สิบหก นะคะ ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมก็ได้ค่ะ สำหรับที่แปลงนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ สำหรับจะทำบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะ เหมาะมากๆเลย เพราะว่าอยู่ในเขตชุมชนแบบนี้เลยและก็เหมาะที่จะซื้อไว้ทำตึกแถวนะคะ เพราะว่าเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ แล้วก็อยู่ในเขตชุมชนแบบนี้ ถือว่าเป็นพื้นที่กว้าง พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ เหมาะสำหรับทำร้านอาหารนะคะ และก็เหมาะสำหรับทำอพาร์ตเมนต์ เพราะว่าที่ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรมนะคะ มีผู้คน มีคนงาน ซึ่งที่แปลงนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้อุตสาหกรรมนะคะพนักงาน แล้วก็มีคนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งด้านหลังของพี่ซาร่านะคะ ก็มีอพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ เราสามารถที่จะมาสร้างอพาร์ตเมนต์หลังใหม่แถวๆนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าผู้คนพลุกพล่านมากเลยทีเดียวค่ะในซอยนี้ หรือจะซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้เก็งกำไรก็เหมาะมากๆค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรนะคะ ลึก สามสิบ เมตรค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้พุทธมณฑลสายสี่นะคะ แค่ประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ขับไปนิดเดียวก็จะถึงกรุงเทพเลยนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรอยต่อนะคะ ระหว่างกรุงเทพกับนครปฐมค่ะ พี่ซาร่าย้ำนะคะว่าที่แปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ เจ้าของขายในราคา หกล้านห้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่แปลงนี้ใกล้สถานที่สำคัญสำคัญอะไรบ้าง จุดแรกเลยค่ะ ที่แปลงนี้นะคะอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมนะคะ แค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และก็อยู่ห่างจากวัดไร่ขิงนะคะ แค่ สี่ กิโลเมตรค่ะ ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานนะคะ ก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ เจ็ด กิโลเมตรจ้ะ โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ Big C Super Center อ้อมใหญ่นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรค่ะ ตลาดเก้าแสนนะคะ สามารถไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้นะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ สองจุดห้า กิโลค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ เจ็ด กิโลเมตร และที่แปลงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ใกล้ๆพุทธมณฑลนะคะ แค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะพี่ซาร่าย้ำนะคะว่าที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอนะคะ พร้อมโอนมากๆค่ะ แล้วก็ที่แปลงนี้นะคะ ก็ยังใกล้มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอพุทธมณฑลนะคะ แค่ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และถ้าเราจะขับรถเข้าไปในเมืองนะคะ ที่แปลงนี้อยู่ห่างจากเยาวราชนะคะ แค่ สามสิบหก กิโลเมตรค่ะ และห่างจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ แค่ สามสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าที่แปลงนี้อยู่ใกล้ๆกรุงเทพอยู่ใกล้ๆตัวเมือง แล้วก็อยู่ในเขตชุมชนนะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับซื้อเก็บไว้ในพอร์ตจ้ะและพี่ซาร่าย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าที่แปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนนะคะ สามารถเข้าออกได้หลายทางนะคะ ตอนนี้ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมแล้วนะคะ และก็ที่แปลงนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมค่ะ ที่แปลงนี้นะคะก็หันหน้าออกถนนคอนกรีตนะคะ เป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ขวามือของพี่ซาร่านะคะ ก็คือทางทิศเหนือ แล้วก็ซ้ายมือเป็นทิศใต้นะคะ ด้านหลังท้ายแปลงที่ดินเป็นทิศตะวันออกค่ะซาร่าแล้วก็ทีมพาดูที่นะคะ ก็เป็นแค่แพลตฟอร์มออนไลน์ ที่จะเชื่อมโยงทุกโอกาสการซื้อขายแลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์นะคะ ให้ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายมาเจอกันเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นราคาที่เราแจ้งไปนะคะ เป็นราคาที่เจ้าของ มีเจตจำนงที่จะขายในราคานี้นะคะ และสำหรับที่แปลงนี้นะคะ ถ้าเกิดสนใจ ก็โทรติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ ก็ติดต่อคุณสมศักดิ์นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม ห้า หก เก้า หก นะคะ หรือจะทัก ไลน์ แอดแล้วก็เว็บไซต์ เดี๋ยวพี่ซาร่าขึ้นให้ด้านล่างค่ะสำหรับคนที่แวะมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถที่จะไปเยี่ยมชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งของเราได้นะคะ อยู่หมู่บ้านสมพงษ์สารยานะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวานะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะคะ ที่ดินสองแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ห่างกันแค่ สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลไร่ขิงและตำบลคลองโยงนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ